แม่นีย์โผล่ไอจีแมทภีรนีย์หลังจากเห็นภาพหลุด สงกรานต์ เตชะณรงค์กับมายด์ถ่ายด้วยกัน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ได้ออกมาโพสต์ภาพเขาที่สนิท ซึ่งก็หนึ่งในที่จับโป๊ะที่สงกรานต์ เตชะณรงค์ควงมายด์คีดีที่ไปเข้าคลินิกด้วยกัน หลังจากมีชาวเน็ตนำภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบเลิกกับแฟนสาวแมทภีรนีย์คงไทย อีกก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านเพจปล่อยภาพคู่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์กับมายด์ท่าที่ดีแล้วที่ได้ถ่ายรูปด้วยกัน ทำเอาทางด้านโซเชียลก็แห่และแซวกันสนั่น และรอทั้งคู่นั้นเปิดตัว ล่าสุดทางด้านแมทภีรนีย์นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเอง ได้ระบุแคปชั่นไว้ว่าครั้งแรกนะคะที่บอกร้านอีกร้อยมากๆค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทางด้านแม่นีนั้นโผล่ไอจีลูกสาวแมทภีรนีย์หลังจากมีภาพหลุดสงกรานต์กับมายด์อยู่ด้วยกัน โดยทางด้านแม่นีนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสวยค่ะ สดใสจังเลยลูกสาว